อันนี้เขาจะเป็นทีมงานเสียบอยเมืองการ อ่าเมืองการเมืองการ มาใหม่มาใหม่ข่าวลำพูนเออ ดูมัน
อย่าง อย่างตัวเมื่อกี้เนี่ยแพ้
วัว อ่าอย่างเนี้ยแพ้เลย
ทีมงาน
เนี่ย
ใช่แล้วผมเนี่ย
ถ้าชนตรงก็ถือว่าตัดแพ้เลย หรือว่าจูงหน้าก็ถือว่าแพ้ถ้าไม่จูงก็จะชนตรง คะแนนเท่ากัน แต่วัวที่วัวยังเล็กอยู่ยังไม่เก่ง
แต่ตอนนี้โอเค
อันนี้เก่งแล้วเดินตามเป็นร่องเลยไหม
เบอร์สิบแปด ดูความสวยงามครับจุดที่สาม ดูว่าทีมงานจอมบ้านนวดตึงนะครับเบอร์สิบสาม จอมบ้านนวดตึง ดูว่าตามมาด้วยทีมงานที่จะเป็นเนี่ย พยายามไล่ผม เบอร์สิบห้าหนึ่งรอบครับหนึ่งรอบ เป็นเพื่อนชาวเมือง ตำบลหนองกระเจ็ดโพธาราช เมืองการสถานใจ ข่าวลำพูนข่าวลำพูน ปฏิบัติตามมาด้วยเบอร์สิบหกครับ ทีมงานแนะนำไว้แล้วผมเนี่ยทางแดงบางแคล้วนเบอร์สิบหก
คู่ คู่นี้ถือถือว่าดีนะเออเรียบร้อยมากเลย
เรียบร้อยเรียบร้อยตั้งใจทำงานไม่เกเร
เออเออเบอร์สิบสาม
เป็นวัวที่มีอายุผ่านการฝึกมานานจนรู้งานแล้ว
เออ
รู้งานแล้ว
เออ
เด็กรุ่นรุ่นกับเกเรนิดหน่อยตามภาษา ตัวนี้ก็สวยงาม
อ่าโอเค
อ่าตัวที่อยู่ข้างนี้ตั้งใจเดินเห็นไหม
ครับครับ
หน้าตรงแนวเลยเห็นไหมตั้งใจตรงหน้า
อ่า
เดินหน้าอย่างเดียว
ครับครับครับ
เอาบานี่ดันไถเต็มที่
อ่า
ดูกล้ามเนื้อการปีกล้ามเนื้อเขาดันเต็มที่
ครับครับครับ
ออกแรงไม่เกเร
อ่า
พวกนี้ยังเป็นเด็กอยู่
ยังเด็กเยอะ ต้องฝึกไปนิดนึงต้องฝึก
ใช่ก็กรณีเกมเนี่ยถือว่าแพ้ที่สุด
อ่า
การจูงเนี่ยเท่ากับชน
สิบสามเรียบร้อย
อ๋อแล้ว
เพราะถ้าไม่จูงก็ชน
อ๋
เดี๋ยว
ชน
อ
จุดที่สี่นะครับ
ไร้ละคัน
อ๋อ
แต่อันนี้ถือว่าเขามันเรียนรู้นะ
จุดที่สี่นี่โผล่มาแล้ว
เรียนรู้
เบอร์สิบเก้าก็น้องประดูเบอร์ยี่สิบเป็นคง
เรียนรู้พัฒนาพัฒนาวันหนึ่งก็จะเก่งแบบวัวใหญ่
เขาก็จะเริ่มเข้าสนาม
ตลอด
อ่า
เริ่ม
เบอร์
ดี
ฝึกเริ่มฝึก
ยี่สิบเอ็ด
อ่า
ไปเรื่อยๆ
ก็น้องเยลง
ฝึกไปด้วยฝึกที่บ้านด้วยมาฝึก
ครับครับครับ
ยี่สิบสอง
ที่นี่ด้วย
ครับ
ก็
ให้
ครับครับ
สตคมบรรษัก
คุ้นเสียงคุ้นคนคุ้นแสง
อืม
เบอร์ยี่สิบสามทีมงานสามช่าง
อืม
มันเป็นมันมัน
ครับแล้วก็เบอร์
ที่การการแข่งขันครั้งไหน
นี่ก็อบต
ถ้าถ้าไม่มีโควิดก็ประมาณนี้
ถ้าไม่มีโควิดก็มาที่สองที่สามเราจะเริ่มประมาณทุ่มหนึ่งแต่ตอนนี้กติกาให้เลิกเที่ยงคืนเราก็ถอยมาประมาณสี่ห้าโมงแล้วก็เอารอบให้น้อยลงเพื่อวัวทุกคู่ที่มาแล้วเนี่ยเขาตั้งใจมาจะได้เล่นกัน จะได้ของดีมาอวดกัน เป็นความภูมิใจของชาวนา
ครับครับครับ
ฉันมีวัวดีฉันมีวัวเก่ง
อ่า
มันเป็นความภูมิใจ
ครับครับ ก็จะให้พี่อุดมช่วยช่วยให้ความรู้ ท่านผู้ชม
ซึ่งก็จะม่วงครับเบอร์แปด
อย่างอย่างคนที่นำไถเนี่ยเป็นเป็นเป็นส่วนประกอบนะครับคนที่นำ
แล้วก็ตามมาด้วยเบอร์เก้า จันน้อย
คนที่นำนี่ก็คือ
จันไม้
เพื่อให้เพราะตอนนี้วัวมันตื่นได้ยินเสียงดนตรีเดี๋ยว
จันน้อยเขาร้อย
เหมือนกับเหมือนกับมีมีคนนำมา
เออนำแล้วก็จะได้สบายใจ
เป็นเพื่อนนะ
ไม่เคว้งคว้าง
อ๋อ
บางคนก็ถือโอกาสลำให้สวยงามไปด้วยเข้าทำนอง
อ๋อ
บางคนก็เดินเฉยๆ
ครับครับ
จะเห็นเนี่ยเนี่ยแบบนี้เขาลำสร้างความสร้างสีสันสวยงามให้กับบรรยากาศ ก็เป็นลำอ่อนช้อยแบบไทยๆเป็นเรื่องไทยๆ เนี่ยมันตั้งใจเดินดันตั้งใจ
เออ
เดินสนามนะครับให้จับไปเลยครับผมจุกไว้หลายเปิดแล้วครับ หัวเทียนไทย ตอนนี้ก็ออกทีมงาน ผมก็ครับ เดินนำนะครับ ตอนนี้ก็ทีมงานนักเตะที่จะดู แบบจะลานะครับ นี่ก็ทีมงานเด็กๆเป็นเราไทย อ่าขอได้แชร์กันเลย ครับนี่ก็ทีมงานที่ลงทุนท่าโคตรครับ ทีมงานก็จับตอนที่เขาแล้วเนี่ย บางคนก็ไม่รู้ว่าเขาตัดสินยังไงกันนะครับ อ่า อ่าก็ถือว่าให้เดินผลของ ไปอยู่ นี่ก็เยอะแยะครับ มันไม่ได้ติดหา
ไม่งั้น
อะไร
วันนี้รางวัลเยอะไหมวันนี้
รางวัลเยอะ
เยอะเลยนะ
แจกทั้งหมดครับ
เยอะเยอะอ๋อ
เดินสนาม นี่ก็จะมุกไทย ดังเต้เมียแท้แม่ขาววันนี้ ทีมงานบัตร หนองไซแล้วก็บางสาย แล้วก็ตามมาด้วยหนองพง ตัวตลาดบาโบทำยังไง